สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลเต็งเล็งเป้า ประจำวันจันทร์ที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับท่านใดที่หาที่เชียร์ฟุตบอลอยู่ ไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลเต็ง หรือฟุตบอลสเต็ปแบบครบวงจร และมีเกมให้เล่นแบบครบครัน ปลอดภัยได้มาตรฐานสากล เชิญที่ลิงก์ปลอดภัยใต้คอมเมนต์นะครับ ทีเด็ดฟุตบอลเต็งวันนี้ คัดมาให้เด็ดๆอยู่หนึ่งคู่เป็นฟุตบอลกัลโช่ เซเรีย อา อิตาลี เป็นการพบกันระหว่างยูเวนตุสกับอูดิเนเซ่เจ้าถิ่นยูเวนตุส หลังจากไร้เทียมทานไม่แพ้มา สิบเจ็ด เกมติดต่อกัน นัดล่าสุดก็ประชัยเสียแล้ว หลังจากบุกไปโดนอินเตอร์มิลานเชือดหนึ่งประตูต่อศูนย์ เกมวันนี้แก้มือใหม่เตรียมเปิดบ้านเจอกับอูดิเนเซ่ที่ผลงานย่ำแย่ไม่ชนะมา ห้า เกมติดต่อกัน ราคาเปิดออกมาให้เจ้าถิ่นเป็นฝ่ายต่อ แนะนำว่าอยู่ฝั่งรองทีมเยือนดีกว่าครับ โดยมองว่ายูเวนตุสน่าจะเอาชนะไปได้ แต่ราคาแพงไปหน่อยกับฟอร์มช่วงหลังที่เริ่มแผ่วของพวกเขา ดังนั้นเลยมองว่าอยู่รองดีกว่าครับ มีโอกาสให้รับทรัพย์มากกว่าเชียร์อูดิเนเซ่เท่สุดๆครับวันนี้ ถ้าชอบก็ตามไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ วิเคราะห์ผิดพลาดยังไง ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆ ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ